ทีเด็ดก่อนชก by แซมซั่นมวยมัน วันนี้เราก็จะพากันไปดูในศึกวันลุมพินีครั้งที่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ประจำวันศุกร์ที่ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ สนามมวยเวทีลุมพินี เริ่มชกกันตั้งแต่เวลา สิบเก้านาฬิกาจุดสามศูนย์ เป็นต้นไป ถ่ายทอดสดผ่านช่อง เจ็ด เอช ดี กด สามสิบห้า นะครับ โดยทั้งหมดนะครับผมวันนี้แซมซั่นก็จะหยิบยกมาให้ชมกันถึง เจ็ด คู่ เจ็ด คู่เน้นๆ เจ็ด คู่เด็ดๆ เจ็ด คู่จังๆ เพื่อให้พี่ๆน้องๆได้มีข้อมูลไปประกอบการตัดสินใจในการเชียร์ แล้วก็สำหรับใครนะครับผมที่ยังไม่มีกลุ่มเชียร์มวย แซมซั่นขอฝากไว้ด้วยนะครับ กลุ่มมวยหูรู้ข้อมูลชี้ตัวเล่นเน้นกำไร สั้นกระชับฉับไวเสมือนได้ไปเชียร์อยู่ที่ขอบเวที ท่านทุกเหตุการณ์ชำนาญทุกพื้นที่ก็อย่าลืมแอดกันไปได้เลยที่ เอส เอ็ม เอส เก้าสิบเก้า อย่าลืม แอดไซน์ด้านหน้า หรือคลิกได้ที่ลิงก์ด้านล่างแซมซั่นกับปักหมุดเอาไว้ให้ไปที่เรียบร้อยแล้ว และเพื่อไม่เป็นการให้เสียเวลาเดี๋ยวแซมซั่นก็จะพากันไปดูในคู่แรกกันต่อเลย คู่ที่หนึ่งนะครับผมก็จะพากันไปดูในคู่ระหว่างอิสไลเอริกาโบโมกาวปะทะกับเนเรียลูบิโอปะทะกันในมวยไทยแคชเวทรุ่นพิกัดไม่เกินหนึ่งร้อยสามปอนด์ไปดูกันที่ฝ่ายแดงกันก่อนเลยสำหรับเจ้าอิสไลเอริกาโบโมกาวนักชกสาวสวยจากฟิลิปปินส์วัย ยี่สิบสี่ ปี สูง หนึ่งร้อยห้าสิบสาม เซนติเมตร ปัจจุบันซุ่มซ้อมอยู่ที่ค่ายบาร์ซิกแกเป็นมวยขวานะครับผมสำหรับอิสไลโบโมกาวแกเป็นมวยขวามวยจังหวะฝีมือครบเครื่องประเภทตั้งรับจับทางรอดักรอสวนได้อย่างแม่นยำเหลี่ยมเชิงดีเลยอะเหลี่ยมเชิงไม่ธรรมดาเลยนะครับผมชกฉลาดแก้เกมหน้างานก็เก่งพลิ้วไหวเลยอะตัวนี้ปลายปลายท้ายยกแกออกอาวุธได้อย่างสม่ำเสมอไม่หมดไม่ยุบง่ายๆด้วยสองไฟหลังที่แกขึ้นชกเอาไว้ในวันแกก็ทำฟอร์มเอาไว้มาค่อนข้างที่จะดีเลยสองไฟหลังชนะมาทั้งสองไฟเลยนะครับผมสำหรับเจ้าอิสลาเอริกาโบโมกาวฟอร์มช่วงหลังก็ถือว่าอยู่ในช่วงขาขึ้นก็ต้องมาดูกันนะครับผมว่าไฟนี้แกจะทำฟอร์มชนะกันติดต่อกันเป็นไฟที่สามได้หรือไม่สำหรับเจ้าอิสลาเอริกาโบโมกาว แล้ววันนี้นะครับผมเขาก็ต้องมาเจอกับเนเรียรูบิโอนักชกวัยใสจากประเทศสเปนวัย ยี่สิบเอ็ด ปี สูง หนึ่งร้อยห้าสิบหก เซนติเมตร ปัจจุบันซุ่มซ้อมอยู่ที่ค่ายทีเด็ด เก้าสิบเก้า แกเป็นมวยขวานะครับผมแกเป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องมัดเท้าเข่าศอกแกออกเป็นชุดเลยอ่ะตัวนี้นอกได้ในดีฝีไม้ลายมือก็ไม่ธรรมดาขยันออกขยันโต้ขยันทำด้วยนะครับผมสำหรับน้องเนเรียเดินติดประชิดตัวตลอดไม่หมดไม่ยุ่มกินแกยากเลยนะครับผมสำหรับน้องเนเรียลูบิโอไฟนี้มาเปิดตัวในวันไฟแรกก็ต้องมาดูกันนะครับผมว่าแกจะทำฟอร์มมาไว้ได้ดีขนาดไหนสำหรับเนเรียลูบิโอ ทัศนะสำหรับคู่นี้นะครับผมมองไปมองมาส่วนตัวของผมผมก็ยังออกชอบไปทาง มุมแดงมากกว่าอยู่ดีคู่นี้ผมยังออกชอบไปที่ชั้นเชิงและฝีไม้ลายมือของน้องอิสลาเอริกาโบโมกาวมากกว่าอยู่นะครับผมมองแล้วว่าคู่นี้เนี่ยฝีมือเจอมวยฝีมือผมมองแล้วว่าอิสลาโบโมกาวไม่น่าจะแพ้ได้ตัวเล็กกว่าก็จริงนะครับผมแต่ผมมองแล้วว่าอิสลาโบโมกาวเนี่ยความเป็นมวยความแม่นยำของอาวุธก็ดูเหมือนว่าจะดูดีกว่าไปหลายกิ๊กเลยอะประสบการณ์การผ่านมวยก็ดูเหมือนว่าจะผ่านมวยมามากกว่าด้วยนะครับสำหรับน้องอิสลาโบโมกาว ต้นต้นยกเนี่ยผมมองแล้วว่าน่าจะดูสูสีและดูอึดอัดนิดหน่อยเพราะว่าฝีไม้ลายมือของมุมน้ำเงินมันก็ดูไม่ธรรมดาเลยแต่ถ้าว่าบทเบียดเสียดสีกันไปผมก็ยังมองว่าน้องอิสราเอริกาโบโมกาวน่าจะใช้ความเก๋าเบียดเอาชนะไปได้ในช่วงท้ายๆปลายยกคู่แรกภาคอินเตอร์เปิดหัวมาผมขอออกชอบไปทางมุมแดงมากกว่าแล้วกันคู่นี้เชียร์ไปทางอิสราเอริกาโบโมกาว ไปต่อกันที่คู่ต่อไปก็จะพากันไปดูในคู่ที่ เจ็ด ของรายการก็จะเป็นการพบกันระหว่างหลานย่าแก้วต่อศิลาพลปะทะกับแอนดรีเมเซนเซเยฟปะทะกันในมวยไทยแคชเวทรุ่นพิกัดไม่เกินหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์ ไปดูกันที่ฝ่ายแดงกันก่อนเลยสำหรับเจ้าหลานย่าแก้วกวยบางคอแหลมหรือว่าเจ้าหลานย่าแก้วต่อศิลาพลนักชกจากบึงกาฬวัย ยี่สิบสี่ ปีสูง หนึ่งร้อยหกสิบสี่ เซนติเมตรปัจจุบันซุ่มซ้อมอยู่ที่ค่ายแจ็คกี้ยิมแกเป็นมวยขวานะครับผมแกเป็นมวยจังหวะฝีมือจัดจ้าเลยอ่ะตัวนี้ประเภทเดินเตะขาเจาะยางขว้างกระจกต่อยหมัดฟันศอกแกออกได้หนักแรงทุกลูกเลยนะครับผมสำหรับเจ้าหลานย่าแก้วเก๋าเกมหลักเหลี่ยมเชิงดีท้ายๆปลายยกไม่หมดไม่ยุบง่ายๆด้วยสำหรับเจ้าหลานย่าแก้วสามไฟหลังก่อนที่แกจะเข้ามาชกเอาไว้ในวันแกก็ทำฟอร์มเอาไว้ได้ค่อนข้างที่จะดีเลยแกชนะมาสองไฟแพ้เพียงไฟเดียวเท่านั้นสองไฟหลังก็แบ่งเป็นการชนะนอกมาทั้งสองไฟด้วยนะครับผมสำหรับเจ้าหลานย่าแก้วก็ต้องมาดูกันนะครับผมว่าไฟนี้มาเปิดตัวในวันไฟแรกแกจะทำฟอร์มเอาไว้ได้ดีขนาดไหนสำหรับเจ้าหลานย่าแก้วกวยบางคอแหลม แล้ววันนี้นะครับผมเขาก็ต้องมาเจอกับแอนดรีเมเซนเซเยฟนักชกจากประเทศยูเครนวัย ยี่สิบห้า ปี สูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซนติเมตรปัจจุบันซุ่มซ้อมอยู่ที่ค่าย Revolution มวยไทยภูเก็ตแกเป็นมวยขวานะครับผมแกเป็นมวยหมัดประเภทเข้าออกว่องไววิบวับจับทางยากออกหมัดได้แม่นออกหมัดได้คมเลยอย่าตัวนี้ออกมาได้อันตรายเลยนะครับผมบุกบูสู้ดีตลอดด้วยประเภทกล้าแลกกล้าสวนกล้าลุยโดนยังไงทอนไปอย่างนั้นแต่ข้อเสียของมวยตัวนี้ก็คือวงในของแกก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับผมวงในยังใหม่อยู่เลยอะสำหรับเจ้าแอนดรีเมเซนเซเยฟสองไฟหลังที่แกขึ้นชกเอาไว้ในวันฟอร์มของแกก็ทำเอาไว้ได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่สองไฟหลังยังไม่ชนะใครมาเลยนะครับผมสำหรับเจ้าแอนดรีเมเซนเซเยฟก็ต้องมาดูกันนะครับผมว่าไฟนี้เขาจะกลับมาแจ้งเกิดได้หรือไม่สำหรับเจ้าแอนดรี ทีเด็ดก่อนชกสำหรับคู่นี้นะครับมองไปมองมาส่วนตัวของผมผมก็ยังออกชอบไปทาง มุมแดงมากกว่าอยู่ดีคู่นี้ผมยังออกชอบไปที่ลูกหนักและอาวุธที่จัดจ้านของเจ้าหลานย่าแก้วมากกว่าอยู่นะครับความหนักความแรงเนี่ยวัดกันไปทีต่อทีก็ดูเหมือนว่าทางหลานย่าแก้วเนี่ยมันก็น่าจะดูดีกว่าหลักเหลี่ยมฝีมือมวยวงนอกวงในนี่ดูเหมือนว่าหลานย่าแก้วเนี่ยไม่น่าจะแพ้ได้นะครับสู้ได้ทั้งวงนอกและวงในเลยไอ้น้ำเงินเนี่ยผมดูแล้วว่ามันออกมาได้ดีก็จริงแต่ความเป็นมวยมันยังน้อยหากต่อยหมัดไม่หล่นไม่ร่วงผมก็มองแล้วว่าเจ้าแอนดรีเนี่ยไฟนี้ไม่น่าจะผ่านไปได้นะครับผมหากไฟนี้หลานย่าแก้วทำร่างกายมาดีๆไฟนี้อาจจะลุ้นโบนัสได้เลยอะสำหรับเจ้าหลานย่าแก้วคู่ที่เจ็ดของรายการยังไงผมก็ยังออกชอบไปที่หลานย่าแก้วมากกว่าอยู่ดีคู่นี้ขอเชียร์ไปทางมุมแดง ไปต่อกันที่คู่ต่อไปก็จะพากันไปดูในคู่ที่ แปด ของรายการ ก็จะเป็นการพบกันระหว่างกอไผ่สอยิ่งเจริญการช่างปะทะกับเจ้าปืนใหญ่เกียรติก้องเกรียงไกรปะทะกันในมวยไทยแคชเวทรุ่นพิกัดไม่เกิน หนึ่งร้อยสามสิบหก ปอนด์ไปดูกันที่ฝ่ายแดงกันก่อนเลยสำหรับเจ้ากอไผ่สอยิ่งเจริญการช่าง นักชกจากจังหวัดเชียงใหม่วัย ยี่สิบสาม ปี สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เซนติเมตร ปัจจุบันซุ่มซ้อมอยู่ที่ค่ายสอยิ่งเจริญการช่าง แกเป็นมวยขวานะครับผมแกเป็นมวยบูดุดัน ประเภทเดินเตะขาเจาะยางขว้างกระจกมัดนักมัดคมเลยอย่าตัวนี้ร่างกายดีขยันออกขยันโต้ขยันทำด้วย ใจสู้เลยนะครับผมสำหรับเจ้ากอไผ่โดนยังไงทอนไปอย่างนั้นไม่หมดไม่ยุบนี่กินแกยากเลย ไฟล่าสุดที่เปิดตัวในวันไฟแรกแกก็ทำฟอร์มเอาไว้ได้อย่างสวยสดงดงามเลยนะครับผมสำหรับเจ้ากอไผ่สอยิ่งเจริญการช่าง ชนะน็อกยกที่สองมาได้อย่างสวยงามก็ต้องมาดูกันนะครับผมว่าไฟนี้ไฟที่สองแกจะทำฟอร์มเอาไว้ได้ดีเหมือนเดิมหรือไม่สำหรับเจ้ากอไผ่สอยิ่งเจริญการช่าง แล้วนี้นะครับผมเขาก็ต้องมาเจอกับเจ้าปืนใหญ่เกียรติก้องเกลียงไกล นักชกจากจังหวัดชัยภูมิวัย ยี่สิบสอง ปี สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เซนติเมตร ปัจจุบันซุ่มซ้อมอยู่ที่ค่ายเกียรติก้องเกลียงไกล แกเป็นมวยขวานะครับผมแกเป็นมวยจังหวะฝีมือ ครบเครื่องประเภทตั้งรับจับทางรอดักรอสวนได้อย่างแม่นยำ ออกอาวุธได้หนักแรงทุกลูกเลยอะสำหรับเจ้าปืนใหญ่ จังหวะหลักเหลี่ยมดี มีวินาทีเป็นนาทีทองนี่แกไม่ปล่อยโอกาสให้หลุดมือด้วย ไฟนี้มาเปิดตัวในวันไฟแรกก็ต้องมาดูกันนะครับผมว่าแกจะทำฟอร์มเอาไว้ได้ดีขนาดไหนสำหรับเจ้าปืนใหญ่เกียรติก้องเกลียงไกล ทีเด็ดก่อนชกสำหรับคู่นี้นะครับผมมองไปมองมาส่วนตัวของผมผมก็ยังออกชอบไปทาง มุมแดงมากกว่าอยู่ดีคู่นี้ผมยังออกชอบไปที่ความหนักความแรงของเจ้ากอไผ่มากกว่าอยู่นะครับความหนักความแรงเนี่ยวัดกันไปทีต่อทีก็ดูเหมือนว่าทางกอไผ่เนี่ยมันน่าจะดูดีกว่า ฟอร์มช่วงหลังที่ชกเอาไว้ก็ดูเหมือนว่าจะมั่นใจมามากกว่าด้วยนะครับผมสำหรับเจ้ากอไผ่สอยิ่งเจริญการช่าง ต้นต้นยกไม่หล่นก่อนท้ายๆปลายยกมองแล้วว่าได้ลุ้นกว่าแน่นอน คู่นี้เชียร์ไปทางมุมแดงมากกว่าแล้วกัน เชียร์ไปที่นักชกเชียงใหม่อย่างกอไผ่สอยิ่งเจริญการช่าง ไปต่อกันที่คู่ต่อไปก็จะพากันไปดูในคู่ที่ เก้า ของรายการก็จะเป็นการพบกันระหว่างวัชรพลพีเคแสนชัยมวยไทยยิมหรือว่าวัชรพลสิงห์มาวินเดิมปะทะกับเพชรพญาไทแสงมรกตปะทะกันในมวยไทยแคชเวทรุ่นพิกัดไม่เกิน หนึ่งร้อยสามสิบ ปอนด์ไปดูกันที่ฝ่ายแดงกันก่อนเลยสำหรับเจ้าวัชรพลพีเคแสนชัยมวยไทยยิมนักชกจากจังหวัดสงขลาอายุ ยี่สิบสอง ปี สูง หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตรปัจจุบันซุ่มซ้อมอยู่ที่ค่ายพีเคแสนชัยมวยไทยยิมแกเป็นมวยขวานะครับผมแกเป็นมวยสูงยาวเข่าดีจังหวะฝีมือ ครบเครื่องข้อแข็งแรงดีเลยอย่าตัวนี้วงในล็อกลัดฟัดตีก็เหนียวแน่นเสียบแหลมแทงเจ็บต้นต้นยกนี้มีเช็คช่วงล่างให้เห็นกันเป็นบ่อยครั้งต่อยหมัดฟันศอกหนักแรงทุกลูกเลยนะครับผมสำหรับเจ้าวัชรพลปลายปลายท้ายยกไม่หมดไม่ยุบง่ายๆด้วยโชคในวันมาแล้ว ห้า ไฟนะครับผมสำหรับเจ้าวัชรพลพีเคแสนชัยเบ่งเป็นการชนะ สอง ไฟแพ้ไปถึง สาม ไฟเลยแม่เรียกได้ว่าฟอร์มช่วงหลังก็ถือว่าอยู่ในช่วงขาลง ก็ต้องมาดูกันนะครับผมว่าไฟนี้แกจะกลับมาแจ้งเกิดได้หรือไม่สำหรับเจ้าวัชรพลพีเคแสนชัยหรือว่าเจ้าวัชรพลสิงห์มาวินเดิม แล้ววันนี้นะครับผมเขาก็ต้องมาเจอกับเพชรพญาไทแสงมรกตนักชกจากจังหวัดศรีสะเกษวัย ยี่สิบสอง ปี สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ เซนติเมตร ปัจจุบันซุ่มซ้อมอยู่ที่ค่ายแสงมรกตแกเป็นมวยขวานะครับผมแกเป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องสูงยาวเข่าดีจังหวะฝีมือไม่ธรรมดาเลยอย่าตัวนี้ในมีศอกนอกมีแข้งว่ากันอย่างนั้นข้อแข็งแรงดีวงในล็อกลัดฟัดตีก่อนเหนียวแน่นปลายปลายท้ายยกแข็งแกร่งแข็งแรงไม่หมดไม่ยุบง่ายๆด้วยสำหรับเจ้าเพชรพญาไทร่างกายดีเลยนะครับผมสูงยาวเข่าดีเลยอย่าตัวนี้เป็นที่น่าจับตาสี่ไฟหลังก่อนที่แกจะเข้ามาชกเอาไว้ในวันแกก็ยังไม่แพ้ใครมาเลยอ่ะสำหรับเจ้าเพชรพญาไทฟอร์มช่วงหลังก็ถือว่าอยู่ในช่วงขาขึ้นก็ต้องมาดูกันนะครับผมว่าไฟนี้มาเปิดตัวในวันไฟแรกเนี่ยแกจะทำฟอร์มเอาไว้ได้ดีขนาดไหนสำหรับเจ้าเพชรพญาไทแสงมรกต ทีเด็ดก่อนชกสำหรับคู่นี้นะครับมองไปมองมาส่วนตัวของผมผมก็ยังออกชอบไปทาง มุมแดงมากกว่าอยู่ดีคู่นี้ผมยังออกชอบไปที่ลูกบูทรหดอดทนของเจ้าวัชรพลพีเคแสนชัยมากกว่าอยู่นะครับต้นต้นยกผมมองแล้วว่าน่าจะดูสูสีแต่ถ้าว่าบทเบียดเสียสีกันไปผมยังให้วัชรพลเนี่ยน่าจะเบียดชนะคะแนนไปได้ในช่วงท้ายๆปลายยกส่วนมุมน้ำเงินเนี่ยส่วนใหญ่มันก็ชกห้ายกมานะครับผมชกห้ายกปกติมันก็ติดทรงถอยอยู่แล้วด้วยหากวันนี้มาต่อยในวันเนี่ยแล้วแกมาติดทรงถอยผมก็มองแล้วว่าไม่น่าจะใช่ผลดีอย่างแน่นอนคู่นี้นะครับผมออกชอบไปที่ลูกบูลูกทรหดของเจ้าวัชรพลพีเคแสนชัยมากกว่าอยู่ดีคู่ที่เก้าของรายการขอเชียร์ไปทางมุมแดง ไปต่อกันที่คู่ต่อไปก็จะพากันไปดูในคู่ที่สิบของรายการก็จะเป็นการพบกันระหว่างเพชรวิชิตสิงห์มาวินปะทะกับซ่อนรักแฟร์เทคปะทะกันในมวยไทยแคชเวทรุ่นพิกัดไม่เกินหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดปอนด์ไปดูกันที่ฝ่ายแดงกันก่อนเลยสำหรับเจ้าเพชรวิชิตสิงห์มาวินนักชกจากอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาวัย ยี่สิบสาม ปีสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตรปัจจุบันซุ่มซ้อมอยู่ที่ค่ายสิงห์มาวินแกเป็นมวยขวานะครับผมแกเป็นมวยบูดุดันเดินติดประชิดตัวตลอดเลยขยันออกขยันโต้ขยันทำด้วยข้อแข็งแรงดีวงในล็อกลัดฟัดตีก็เหนียวแน่นโดนยังไงทอนไปอย่างนั้นเลยนะครับผมสำหรับเจ้าเพชรวิชิตสิงห์มาวินไม่หมดไม่ยุบนี่กินแกยากเลยแปดไฟหลังที่แกขึ้นชกเอาไว้ในวันแกก็ทำฟอร์มเอาไว้ได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ชนะมาสี่ไฟแพ้ไปถึงสี่ไฟเลยฟอร์มช่วงหลังก็ถือว่าอยู่ในช่วงลุ่มๆดอนๆนะครับสำหรับเจ้าเพชรวิชิตสิงห์มาวินก็ต้องมาดูกันนะครับผมว่าไฟนี้แกกลับมาแจ้งเกิดได้หรือไม่สำหรับเจ้าเพชรวิชิตสิงห์มาวิน แล้ววันนี้นะครับผมเขาก็ต้องมาเจอกับซ่อนรักแฟร์เทคนักชกจากประเทศเพื่อนบ้านวัย ยี่สิบแปด ปี สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตรปัจจุบันซุ่มซ้อมอยู่ที่ค่ายแฟร์เทคไฟท์คลับแกเป็นมวยซ้ายนะครับผมแกเป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องประเภทนอกได้ในดีจังหวะฝีมือไม่ธรรมดาเลยอะข้อแข็งแรงดีล็อกรัดฟัดตีก็เหนียวแน่นชกฉลาดแก้เกมหน้างานก็เก่งออกอาวุธได้หนักแรงทุกลูกเลยนะครับผมสำหรับเจ้าซ่อนรักปลายปลายท้ายยกไม่หมดไม่ยุบง่ายๆด้วยสำหรับเจ้าซ่อนรักแฟร์เทคสิบเอ็ดไฟหลังที่แกชกเอาไว้ในวันแกก็ชนะไปถึงหกไฟแพ้เพียงห้าไฟเท่านั้นฟอร์มช่วงหลังก็ถือว่าอยู่ในช่วงที่ดีเลยนะครับผมสำหรับเจ้าซ่อนรักแฟร์เทคก็ต้องมาดูกันนะครับผมว่าไฟนี้แกจะทำฟอร์มเอาไว้ได้ดีเหมือนเดิมหรือไม่ ทั้งคู่เคยเจอกันมาแล้วนะครับผมก็เป็นทางด้านของเจ้าซ่อนรักที่เบียดเอาชนะคะแนนไปได้ในช่วงท้ายๆปลายยกวันนี้กลับมาเจอกันใหม่ก็ต้องมาดูกันนะครับผมว่าเจ้าเพชรวิชิตเนี่ยแกจะแก้เกมมาได้ดีขนาดไหน ทีเด็ดก่อนชกสำหรับคู่นี้นะครับมองไปมองมาส่วนตัวของผมผมก็ยังออกชอบไปทาง มุมน้ำเงินมากกว่าอยู่ดีคู่นี้ผมยังออกชอบไปที่มวยที่เพิ่งเคยชนะมาอย่างเจ้าซ่อนรักแฟร์เทคมากกว่าอยู่นะครับผมยังออกชอบไปที่สมองมวยและลูกแก้เกมของเจ้าซ่อนรักมากกว่าต้นๆผมมองแล้วว่าน่าจะดูสูสีแต่ถ้าว่าบทเบียดเสียสีกันไปเนี่ยผมก็ยังมองว่าซ่อนรักน่าจะใช้ความเก๋าเบียดเอาชนะไปได้ในช่วงท้ายๆปลายยกไม่หมดไม่ยุบนี่กินแกยากเลยอะสำหรับเจ้าซ่อนรักคู่ที่สิบของรายการพบกันใหม่ผมก็มองแล้วว่าน่าจะออกหน้าเดิมคู่นี้ขอเชียร์ไปทางมุมน้ำเงินมากกว่าแล้วกันขอเชียร์ไปที่เจ้าซ่อนรักแฟร์เทค ไปต่อกันที่คู่ต่อไปก็จะพากันไปดูที่คู่รองน้องคู่เอกก็จะเป็นการพบกันระหว่างผึ้งหลวงบ้านแรมบ้าปะทะกับป้อมเพชรพานทองยิมปะทะกันในมวยไทยรุ่นฟลายเวทพิกัดไม่เกินหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์ไปดูกันที่ฝ่ายแดงกันก่อนเลยสำหรับเจ้าผึ้งหลวงบ้านแรมบ้านักชกจากเมืองอุบลราชธานีวัย ยี่สิบห้า ปีสูง หนึ่งร้อยหกสิบเก้า เซนติเมตรปัจจุบันซุ่มซ้อมอยู่ที่ค่ายบ้านแรมบ้าแกเป็นมวยขวานะครับผมแกเป็นมวยบูดุดันประเภทเดินเปิดเกมเตะขาเจาะยางขว้างกระจกออกอาวุธได้หนักแรงทุกลูกเลยอะสำหรับเจ้าผึ้งหลวงบ้านแรมบ้าหมัดหนักหมัดแม่นหมัดคมมีหมัดถล่มลุ้นนับนอกได้ตลอดเวลาด้วยนะครับผมข้อเสียของมวยตัวนี้ก็คือเครื่องค่อนข้างที่จะร้อนจัดไปหน่อยเข้ามวยหลวมระบบป้องกันตัวไม่ค่อยดีก็ต้องมาดูกันนะครับผมว่าไฟนี้แกจะปรับปรุงตัวมาได้ดีขนาดไหนสำหรับเจ้าผึ้งหลวงบ้านแรมบ้าโชคในวันมาแล้ว สิบเอ็ด ไฟนะครับผมสำหรับเจ้าผึ้งหลวงบ้านแรมบ้าแบ่งเป็นการชนะถึง เจ็ด ไฟแพ้ไปถึง สี่ ไฟเลยฟอร์มช่วงหลังก็ถือว่าอยู่ในช่วงขาลงชกเอาไว้ได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ก็ต้องมาดูกันนะครับผมว่าไฟนี้แกจะกลับมาทำฟอร์มเอาไว้ได้ดีเหมือนเดิมหรือไม่สำหรับเจ้าผึ้งหลวงบ้านแรมบ้า แล้ววันนี้นะครับผมเขาก็ต้องมาเจอกับป้อมเพชร พี เค แสนชัยมวยไทยยิมนักชกจากเมืองบุรีรัมย์วัย ยี่สิบหก ปีสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตรปัจจุบันซุ่มซ้อมอยู่ที่ค่าย พี เค แสนชัยมวยไทยยิมแกเป็นมวยขวานะครับผมแกเป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องประเภทตั้งรับจับทางรอดักรอสวนได้อย่างแม่นยำออกอาวุธได้หนักแรงทุกลูกเหมือนกันเลยอย่าตัวนี้ออกหมัดชุดได้ดีมีลูกชุดหนึ่ง สอง สาม สี่ตลอดเวลาโดนยังไงถอนไปอย่างนั้นแต่ข้อเสียของมวยตัวนี้ก็คือช่วงหลังๆสภาพร่างกายไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่โดนหนักๆแล้วมีอาการนะครับผมสำหรับเจ้าป้อมเพชรแต่ว่าความหนักความแรงของอาวุธนี้เป็นสองรองใครแน่นอนเจ็ดไฟหลังที่แกขึ้นชกเอาไว้ในวันแกชนะไปถึงสี่ไฟแพ้สามไฟฟอร์มสองไฟหลังก็ยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับสำหรับเจ้าป้อมเพชรก็ต้องมาดูกันนะครับผมว่าไฟนี้แกจะกลับมากู้ศรัทธาได้หรือไม่สำหรับเจ้าป้อมเพชร พี เค แสนชัยมวยไทยยิม ทีเด็ดก่อนชกสำหรับคู่นี้นะครับมองไปมองมาส่วนตัวของผมผมก็ยังออกชอบไปทาง มุมน้ำเงินมากกว่าอยู่ดีคู่นี้ผมยังออกชอบไปที่ลูกฝีไม้ลายมือและการตั้งรับจับทางรอดักรอสวนของเจ้าป้อมเพชรมากกว่าอยู่นะครับต้นๆผมมองแล้วว่าน่าจะนำตัวออกห่างไปก่อนเพราะว่าฝีไม้ลายมือของเจ้าป้อมเพชรเนี่ยผมมองแล้วว่ามันอาจจะดูดีกว่าไปกิ๊กหนึ่งมวยห้าสิบ ห้าสิบเลยอะคู่นี้โดนแล้วมีโอกาสร่วงหล่นได้เหมือนกันทั้งคู่คู่นี้บอกตรงๆเลยนะครับผมถ้าให้ผมเลือกผมก็ค่อนข้างที่จะเลือกยากเลยคู่นี้ผมขอกัดฟันเชียร์ไปทางป้อมเพชรมากกว่าแล้วกันใครหลุดใครหลวมมีสิทธิ์ร่วงเหมือนกันได้ทั้งคู่ถ้าสมาชิกท่านไหนคิดอะไรไม่ออกนะครับผมผมขอแนะนำให้กดต่ำไปเลยสำหรับคู่นี้สายต่ำลุ้นทำงานได้เลยนะครับผมสำหรับคู่นี้มองไปมองมาผมมองแล้วว่าน่าจะมีโอกาสหล่นได้เหมือนกันทั้งคู่คู่ที่สิบเอ็ดของรายการชอบไปที่มวยค่ายใหญ่อย่างเจ้าป้อมเพชรมากกว่าแล้วกันคู่นี้หากไม่หล่นไม่ร่วงก็มองแล้วว่าน่าจะเบียดเอาชนะคะแนนไปได้ในช่วงท้ายๆปลายยกนะครับผม ไปปิดท้ายกันที่คู่เอกก็จะพากันไปดูในคู่ระหว่างเพชรสุขุมวิทบอยบางนาปะทะกับซินวิอูวีเตสปะทะกันในมวยไทยรุ่นฟลายเวทพิกัดไม่เกินหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์ไปดูกันที่ฝ่ายแดงกันก่อนเลยสำหรับเจ้าเพชรสุขุมวิทบอยบางนานักชกจากนครศรีธรรมราชวัย ยี่สิบหก ปีสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตรปัจจุบันซุ่มซ้อมอยู่ที่ค่ายอันสุขุมวิทแกเป็นมวยขวานะครับผมแกเป็นมวยบูดุดันประเภทเดินเปิดเกมเตะขาเจาะยางขว้างกระจกเดินติดประชิดตัวตลอดเลยอะตัวนี้ข้อแข็งแรงดีวงในล็อกลัดฟัดตีก็เหนียวแน่นออกอาวุธได้หนักแรงทุกลูกเลยนะครับผมโดนยังไงทอนไปอย่างนั้นประเภทกล้าแลกกล้าสวนกล้าลุยเลยอะสำหรับเจ้าเพชรสุขุมวิทชกในวันมาแล้วเจ็ดไฟแกชนะเพียงสามไฟเท่านั้นแพ้ไปถึงสี่ไฟเลยสี่ไฟหลังแกยังไม่ชนะใครมาเลยนะครับผมสำหรับเจ้าเพชรสุขุมวิทฟอร์มช่วงหลังก็ถือว่าอยู่ในช่วงขาลงก็ต้องมาดูกันนะครับผมว่าไฟนี้แกจะกลับมาแจ้งเกิดได้หรือไม่สำหรับเจ้าเพชรสุขุมวิทบอยบางนา แล้ววันนี้นะครับผมเขาก็ต้องมาเจอกับซินวิอูวิเตสนักชกจากโรมาเนียวัย สามสิบเอ็ด ปี สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เซนติเมตรปัจจุบันซุ่มซ้อมอยู่ที่ค่าย เอ็ม เอฟ ซี มวยไทยแกเป็นมวยซ้ายนะครับผมแกเป็นมวยบูดุดันประเภทเดินเปิดเกมเตะขาเจาะยางขว้างกระจกเดินติดประชิดตัวตลอดเลยอะตัวนี้ขยันออกขยันโต้ขยันทำด้วยหมัดหนักเลยนะครับผมหมัดหนักลุ้นนับนอกได้ตลอดเวลาต้นต้นยกนี้รอบจัดจ้านเลยอะสำหรับเจ้าสิงห์วีอูวีเตสดื้อเออไม่เลิกท้ายๆปลายยกไม่หมดไม่ยุบนี่ไม่เลิกเดินเลยนะครับผมสำหรับเจ้าสิงห์วีอูวีเตสเจ็ดไฟหลังที่แกชกเอาไว้ในวันฟอร์มของแกก็ทำเอาไว้ได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่แกชนะมาสองไฟเท่านั้นแพ้ไปถึงห้าไฟเลยฟอร์มช่วงหลังก็ถือว่าอยู่ในช่วงขาลงเลยนะครับผมสำหรับเจ้าสิงห์วีอูวีเตสก็ต้องมาดูกันนะครับผมว่าไฟนี้แกจะกลับมาแจ้งเกิดได้หรือไม่ คู่นี้นะครับผมทุลักเจอกับทุเลเลยอะฟอร์มช่วงหลังก็ถือว่าอยู่ในช่วงขาลงเหมือนกันทั้งคู่ก็ต้องมาดูกันนะครับผมว่าไฟนี้ใครจะกลับมาแจ้งเกิดได้ก่อนกันทีเด็ดก่อนชกสำหรับคู่นี้นะครับมองไปมองมาส่วนตัวของผมผมก็ยังออกชอบไปทาง มุมแดงมากกว่าอยู่ดีคู่นี้ผมยังออกชอบไปที่วงในและอาวุธที่หลากหลายของเพชรสุขุมวิทมากกว่าอยู่นะครับ ต้นต้นยกผมมองแล้วว่าน่าจะดูอึดอัดนิดหน่อย เพราะว่าความหนักความแรงของเจ้าสินวีอูวีเตสเนี่ยมันก็หนักแรงแบบไม่ธรรมดาเลย แต่ถ้าว่าบทเบียดเสียสีกันไป ผมก็ยังมองว่าเจ้าเพชรสุขุมวิทเนี่ยน่าจะเบียดเอาชนะคะแนนไปได้ในช่วงท้ายๆปลายยกผมมองแล้วว่าวงในเนี่ยมันดูดีกว่าแน่นอนนะครับผมสำหรับเจ้าเพชรสุขุมวิทหากวันนี้แกแก้เกมมาดีๆวงนอกไม่ค่อยสู้เท่าไหร่เน้นวงในไปเรื่อยๆผมก็มองแล้วว่าน่าจะผ่านไปได้ในช่วงท้ายๆปลายยกนะครับคู่เอกของรายการยังไงผมก็ยังออกชอบไปทางมุมแดงมากกว่าอยู่ดี คู่นี้ขอเชียร์ไปที่เพชรสุขุมวิทบอยบางนา ก็จบกันไปแล้วนะครับ ครบถ้วนกระบวนความทัศนะประจำศึกวันลุมพินีครั้งที่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยพี่ๆน้องๆมาณที่นี้ด้วยแล้วก็อย่าลืมนะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีกลุ่มเชียร์มวยแซมซั่นขอฝากไว้ด้วยนะครับ กลุ่มมวยหูรู้ข้อมูลชี้ตัวเล่นเน้นกำไร สั้นกระชับฉับไวเสมือนได้ไปเชียร์อยู่ที่ขอบเวทีทันทุกเหตุการณ์ชำนาญทุกพื้นที่ก็อย่าลืมแอดกันไปได้เลยที่ เอส เอ็ม เอส เก้าสิบเก้า อย่าลืม S ไซด้านหน้า หรือคลิกได้ที่ลิงก์ด้านล่างแซมซั่นก็ปักหมุดเอาไว้ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว และพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ขอสวัสดีครับ